ส่วนตัวเป็น introvert แล้วมีปัญหามากในการทำงาน
วางแผนที่จะเรียนต่อ ยังไม่รู้ว่ามันควรจะต้องเริ่มต้นจากไหนก็งานนี้ตอบโจทย์ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Power of Present by Base Water นะคะ วันนี้เมย์ก็พามาอยู่กันที่เวิร์กช็อปดีๆนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนมีความมั่นใจในการพูดมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนตัวเป็น introvert แล้วมีปัญหามากในการทำงาน มันจะมี bullet หนึ่งหัวข้อหนึ่งใน meeting เรื่อง introvert กับ extrovert ตรงนี้น่าสนใจมากว่า เอ๊ะ เราจะ communicate กับทีมยังไง
ชอบมากที่อาจารย์พูด session หนึ่งที่ให้บอกว่า explain the แบบ reason why you are a good person เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่าการวางท่าทางคืออวัจนภาษาที่เราใช้สื่อสารออกไปอ่ะมันมีผลตั้งแต่แรกเลย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพูดต่อหน้าคนนะครับ เหมือนกับว่าที่ได้เรียนไปอะครับ ก็จะช่วยสอนบุคลิกภาพด้วยครับ คิดว่าจะมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับ ดีมากๆครับ
การเตรียมความพร้อมหรือการทำ presentation ก่อนที่เราจะนำเสนอผลงานหรือแม้กระทั่งความคิดของตัวเอง หรือเวลาเราเอาไปพูดในที่ประชุมอะไรเงี้ย อันเนี้ยสำคัญมากๆค่ะ ก็เอาตรงเนี้ยเอาไปปรับใช้ได้
วางแผนที่จะเรียนต่อแต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันควรจะต้องเริ่มต้นจากไหนก็งานนี้ตอบโจทย์ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ ถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ
NCWorld Education Links.